ในสังคมยุคที่สื่อโซเชียลนั้นมีอิทธิพลมาก เราอาจจะได้เห็นคนมีอายุน้อยบางคนในสื่อโซเชียล ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาทำงานอะไร ค่านิยมผิดๆอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในหมู่คนที่ยังมีอายุน้อยบางคนเท่านั้น คือการร่ำรวยอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะสามารถมีชีวิตที่หรูหราได้ ชีวิตความเป็นจริงไม่ได้ง่ายเช่นนั้น เพราะคนอายุน้อยบางคนที่ใช้ชีวิตหรูหรา เขาอาจจะมีพ่อแม่ที่ร่ำรวยเป็นทุนเดิม หรือเป็นคนที่อายุน้อยและสามารถมีรายได้เยอะ และกว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาท เขาก็ต้องลงทุนลงแรงมากกว่าคนอื่น หรือคนอายุน้อยบางคนที่สามารถมีรายได้เยอะ ก็ทำอาชีพไม่สุจริต หลอกลวงเงินลงทุนจากคนอื่นๆมาก็เป็นได้ คนโบราณมักจะสอนอยู่เสมอว่า ฐานะที่ร่ำรวยมาจากการทำงานหนัก แต่คนในยุคนี้มองว่าเป็นเรื่องที่ล้าสมัยไปเสียแล้ว ค่านิยมของคนยุคนี้จึงต้องการร่ำรวยอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะมีชีวิตที่สุขสบายหรูหรา เราจะคิดกันบ้างหรือไม่ว่า วิธีทางแห่งความร่ำรวยนั้นจะยั่งยืนยาวนานสักเพียงใด คำตอบล้วนมาจากต้นตอแห่งการได้มาด้วยเงินทอง มีสุภาษิตโบราณหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ทรัพย์สมบัติที่ได้มาเร็วจะร่อยหรอหมดไป แต่คนที่เก็บเล็กผสมน้อยจะมีมากขึ้น มีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เราได้ทรัพย์สมบัติมาอย่างรวดเร็ว เช่น มรดกของพ่อแม่ สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังในเรื่องนี้ก็คือ การได้มาในทางนี้เร็วกว่าการหาเม็ดเงิน จึงถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมรดกที่บรรพบุรุษยกให้ทันที เงินพิเศษที่ข้าราชการมอบให้ลูกหลังจากที่พ่อแม่ได้เสียชีวิต ลูกบางคนนั้นได้ตรงนี้มาอย่างรวดเร็ว จึงถูกใช้ออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน มารู้ตัวอีกทีเงินก้อนนี้ก็หมดเสียแล้ว ทำไมถึงถูกใช้ออกไปอย่างรวดเร็วนัก เพราะตนเองไม่ได้เป็นผู้หามาด้วยความยากลำบาก ผู้ที่หาเม็ดเงินมาด้วยความยากลำบาก จะมีนิสัยของการเก็บไว้เสมอ คนบางคนในยุคนี้ไม่ได้เป็นคนขยัน และไม่สามารถทนอยู่ในความยากลำบากได้ ไม่สามารถรออะไรได้นาน จึงหาเงินด้วยวิธีที่ไม่สุจริต เราจึงได้ยินข่าวของการจับกุมผู้กระทำผิดที่อายุยังไม่มาก ในการทำธุรกิจที่ไม่ซื่อสัตย์ โดยใช้ข้อมูลที่ดูน่าเชื่อถือในการหยิบยืมเงินเพื่อลงทุนจากคนอื่น และเมื่อได้รวบรวมได้หลายสิบล้านก็เงียบหายไป ผู้คนที่ยอมลงทุนกับเขาก็หวังผลกำไร และถูกหลอกให้เชื่อถือ ผ่านภาพลักษณ์ที่เขาลงในสื่อ Facebook บ้าง Instagram บ้าง ว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มั่งมีและร่ำรวย และคิดไปว่าคนแบบนี้ไม่น่าจะโกงเรา สุดท้ายผู้ที่ทำมาหากินแบบไม่ซื่อสัตย์ก็ใช้เงินคนอื่นนั่นแหละไปหาความสุข และใช้ชีวิตแบบหรูหราในการสร้างภาพลักษณ์ลงสื่อสังคม สุดท้ายแล้วก็หนีไป และมักจะหนีไม่พ้นการถูกจับกุมในที่สุด เงินที่เคยมั่งมีก็จะถูกทำให้หมดไปอย่างรวดเร็ว โดยการยึดทรัพย์คืนเจ้าทรัพย์นั่นเอง คนที่ซื่อสัตย์และยึดถือคำสอนของบรรพบุรุษจะเข้าใจดีว่า การทำงานที่ซื่อสัตย์นั้นจะต้องผ่านความยากลำบาก และสั่งสมเม็ดเงินผ่านกาลเวลา ความเหน็ดเหนื่อยของทุกๆวันที่ต้องจ่ายแรงออกไป จะสอนให้เป็นคนประหยัดในการใช้จ่าย และมักจะเก็บส่วนหนึ่งสั่งสมไว้เสมอ สำหรับชีวิตในบั้นปลายหรือสิ่งที่คาดไม่ถึงที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าคนประเภทนี้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งที่สั่งสมไว้ตั้งแต่จำนวนเล็กน้อย โดยที่เขาไม่ได้ดูถูกความเล็กน้อยนั้น ก็จะเพิ่มพูนมากขึ้น ทรัพย์สมบัติที่ได้มาเร็วจะร่อยหรอหมดไป แต่คนที่เก็บเล็กผสมน้อยจะมีมากขึ้น สวัสดีครับ